เมื่อกี้เพื่อนถามมานะครับว่า power set power set power set ของเซตว่าง เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถูกป่ะ โอเค ช้าๆนะ ตัวนี้นะฮะ เวลาเราดูนะครับ อย่างแรกก่อนเลยก่อน หนูต้องบอกให้ได้ก่อน power set ของเซตว่างเป็นอะไรอ่า power set เนี่ยคือเซตของ subset ทั้งหมดใช่ไหมทีนี้ subset ทั้งหมดของเซตว่างมีใครบ้างที่เป็น subset ของเซตว่าง มีตัวเดียวเลยก็คือมีเซตว่างเป็นเป็น subset ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย power set ของเซตว่างก็คือเซตของเซตว่าง โอเคนะคะ และนี่คือที่มาอีกหนึ่งอย่างด้วยว่า power set เนี่ยเล็กที่สุดได้แค่เซตของเซตว่างเท่านั้นนะครับ เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้ว ใครมาบอกน้องว่า power set นะ สมมุตินะเขาบอกว่าเนี่ย power set A เป็นเซตว่างได้ หนูบอกเลยเป็นไปไม่ได้ power set เนี่ยจะเล็กที่สุดได้แค่เซตของเซตว่างเท่านั้น โอเคนะครับ เล็กที่สุดได้แค่เซตของเซตว่างเท่านั้น ชัดแล้วนะ ถ้าน้องได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ ทุกคนครับ อ่ะพี่ลบตรงนี้ก่อน หนูก็สามารถแทนก้อนนี้ทั้งก้อนได้เนี่ยถูกไหมครับ อ่า หนูก็สามารถแทนก้อนนี้ทั้งก้อนได้ เราจะได้ว่าครับไอ้ก้อนเนี้ยมันก็จะเท่ากับ power set ของใคร โอเค นี่ ถูกไหม ชั้นในสุดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเซตของเซตว่างเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ อ้าว คราวนี้ต่อมาครับ พี่ภูมิ แล้วยังไงต่อล่ะคะ หนูต้องไปหา power set ของเซตของเซตว่างตัวนี้ต่อ โอเคปะช้าๆ ค่อยๆ หาทีละอย่างนะ power set ของเซตของเซตว่างตัวนี้หายังไงนะครับ ทุกคนครับ เราก็มองก่อนว่าเซตเนี้ยเรามองเป็นกล่อง ในกล่องของหนูเนี่ยมีของหนึ่งชิ้นอยู่ในกล่อง เทของออกจากกล่องให้หมด สับเซตเนี่ยคือการหยิบของใส่กล่องในรูปแบบต่างๆ โอเคไหมคะ เราก็หยิบของใส่กล่องแบบแรกก็ไม่ใส่อะไรเลยได้เป็นเซตว่าง ถัดมาเนี่ยหยิบของหนึ่งชิ้นใส่กล่องก็คือได้กลายเป็นเซตของเซตว่าง เสร็จแล้วยังไม่จบนะครับ power set ตัวนี้คือเซตทั้งเอ่อเซตของสับเซตทั้งหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใส่ปีกาปิดหัวปิดท้าย เราจะได้ว่า power set ของเซตของเซตว่างก็จะเท่ากับตัวนี้นั่นเอง อ่า ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้แล้วนะ งั้นเราก็แทนได้อีกแล้วดิพี่ ชั้นเนี่ย ตัวเนี้ยเราก็แทนได้อีกแล้วดิ ว่าก้อนนี้ทั้งก้อน มันก็คืออันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้างในนี้ก็แทนได้กลายเป็นเซตที่มีเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างเป็นสมาชิก ได้ไหมคะ โอเคปะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ได้ไหมคะอ่ะมาเป็นชั้นๆนะ มาเป็นชั้นๆนะอ่า ได้เนาะได้เนาะได้เนาะทีนี้ต่อมาครับน้องครับ เราก็มองต่ออ่ามีหาปากกาไม่เจอ นี่ เราอยากได้ power set ของอันนี้ ของเซตนี้ เซตนี้มีสมาชิกกี่ตัว สองตัวถูกไหม มีใครบ้างเป็นสมาชิก มีเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างเป็นสมาชิกทำเหมือนเดิมเลยครับ power set คือเซตของสับเซตทั้งหมดของเซตที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเทของออกจากกล่องให้หมดก่อน แล้วใส่ของลงกล่องในแบบต่างๆ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือว่าไม่ใส่อะไรเลยก็กลายเป็นเซตว่าง ถัดมาหยิบของหนึ่งชิ้นใส่กล่อง ก็คือหยิบเซตว่างใส่กล่อง ก็คือหยิบตัวนี้ใส่กล่องนะครับ ถัดมาก็คือหยิบเซตของเซตว่างใส่กล่อง ก็จะกลายเป็นเซตของเซตของเซตว่าง และสุดท้ายนะครับ แบบสุดท้ายก็คือหยิบทั้งสองตัวเนี้ยใส่กล่องพร้อมๆกัน ก็จะกลายเป็นเซตที่มีเซตว่างแล้วก็เซตของเซตว่างเป็นสมาชิก เสร็จแล้วใส่ปีกกาปิดหัวปิดท้าย จบเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่หนูอยากได้ หนูอยากได้ว่า power set ของ power set ของเซตว่าง เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม มันก็จะเท่ากับเซตที่มีเซตว่าง เซตของเซตว่าง เซตของเซตของเซตว่าง แล้วก็ไอเซตตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเป็นสมาชิก แค่นี้เลยจบ เสร็จแล้วทำเป็นชั้นๆ พยายามทำเป็นชั้นๆนะครับ เราจะได้ไม่สับสนในเรื่องของเซตว่าง โอเคไหมคะ?